รถโฟล์กตู้ เข้าตรวจเช็คอาการแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ เดี๋ยวลองไปดูค่าความเย็นกันว่ารถคันนี้ใช้งานมาเท่าไหร่เย็นเท่าไหร่นะครับ รถโฟล์ค เข้าตรวจเช็คนะครับอาการ แอร์ไม่เย็น รถใช้งานมาตามเลขไมล์นะ 59,881 กิโลเมตรครับ พัดลมทำงานนะครับ เปิดตู้หลังนะฮะเดี๋ยวเราจะวัดความเย็นวัดค่าการทำงานกันก่อน นะครับ รถใช้งานมา 59,881 กิโลนะครับ เรา test กันที่พัดลมแรงสุด นะฮะให้เหมือนกับว่ารถจอดกลางแดดร้อนๆนะแล้วเร่งความเย็นเต็มที่เนี่ยแอร์เย็นได้เท่าไหร่นะฮะตอนนี้เย็นได้อยู่ 16.4 องศา นะ 16.4 องศา ก็ความร้อนอยู่ที่ 200 นะครับ ต้องดูค่า การทำงาน เดี๋ยวไปดูตู้หลังครับ ก็ เทียบตู้หน้าตู้หลังนะครับตู้หน้าตอนนี้เย็นได้แค่ 17 ตู้หลัง 24 24 ก็ถ้า 24 นี่เย็นไม่ฉ่ำนะฮะ เพราะว่าแดด เข้ามาเนาะเข้ามาในกระจกอีกนะฮะความร้อนจากหลังคารถอีกไม่พอนะฮะ เดี๋ยวเราไปเช็คดูกันว่าจะต้อง ทำยังไงนะฮะเดี๋ยวลองเติมน้ำยาเทสดูกัน ลองเติมน้ำยาเทสนะครับ สัก 2 ขีด ความร้อนขึ้นมาที่220แล้วนะครับ แต่225แล้ว น้ำยาเข้าไป2ขีดแล้วนะฮะเดี๋ยวจะดูค่าความเย็น2ขีดที่รับเข้าไปนี่ จะลดอุณหภูมิลงมาได้ไหมนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกัน16.7 อยู่นะฮะ16.6 ความเย็นลงมานะเร่งเครื่องความเย็นลงมา 15.8 High Pressure ขึ้นมา 225 นะ เราต้องพยายาม ตามดูค่าความเปลี่ยนแปลงก่อนนะจะได้สรุป งานซ่อมนะฮะ รถ 50,000 กว่าโล ตู้หน้ามีการเปลี่ยนแปลงนะฮะความเย็นลดลงมาที่15ตู้หลังยัง24อยู่ หลังปล่อยน้ำยาออกนะครับแล้วก็แว็กเติมน้ำยาแอร์ตามสเปคนะครับ ความร้อนระบบแอร์อยู่ที่200ประมาณ210นะครับ210ความเย็นตอนนี้รถจอดตากแดดไว้เนาะเมื่อกี้ ตอนรถมาใหม่ๆนี่ ได้อยู่16นะ16 17นะ16 17นะฮะ รถจอดกลางแดดไว้ ตอนนี้ได้18นะครับ ตู้หลังขึ้นมานะครับเป็น28ตู้หน้า18ก็เท่าเดิมนะครับ18กับ28นะครับ ความเย็นไม่ลงครับ ชุดคอมแอร์ใหม่ของ รถโฟล์กตู้ นะครับ เบิกคอมใหม่นะแท้ นะครับ ใช้งานกันสบายใจนะครับตัวนี้ ตรงตามสเปคครับ แผงแอร์ของรถโฟล์กตู้นะครับ ของเก่า นะที่ติดรถมา เป็นสีดำนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะฮะ เปลี่ยนใหม่ เวอร์ชันนี้จะเป็นสีอลูมิเนียม นะฮะสีดำมันดูดความร้อน อันนี้เป็น สีอลูมิเนียมเลยนะครับ ใช้ในงานซ่อมครั้งนี้นะครับ เอาละครับผมอันนี้คือ ส่วนของแผงแอร์นะครับ โอเคครับ ชุด วาล์วน้ำยาแอร์นะครับของรถโฟล์กตู้นะครับ ก็ ใช้ทั้งหมด3ตัวนะครับ วาล์วตู้หน้าแล้วก็วาล์วตู้หลังซ้ายขวา นะครับเปลี่ยนให้ทั้ง3ตัว อันนี้ของเก่านะฮะข้างล่างนี่ของเก่า ก็ ภายในก็สกปรกนะฮะ อันนี้ของใหม่นะฮะของใหม่ เปลี่ยนทั้ง3ตัวนะครับเพื่อการฉีดน้ำยาที่ แม่นยำดีขึ้นนะครับ ชุดตู้แอร์ของรถโฟล์กตู้นะครับ ตู้หลังที่เราเปลี่ยนใหม่ ก็ เป็นตู้หลังฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายมี2ตู้นะครับตัวนี้เราเปลี่ยนตู้หลังฝั่งซ้ายครับ